สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาที่จังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้เป็นวันสหกรณ์แห่งชาตินะคะ แล้ววันนี้เราเองนะคะก็ได้เอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันชาวพิจิตรด้วยกันนะคะ ซึ่งพี่กุ้งของเราเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะขออนุญาตเนาะพี่เขาเนี่ยมาลงบูธเพื่อที่เราจะเอาสุขภาพมาฝากและสุขภาพที่ดี เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ วันนี้สิ่งที่เราพามาก็คือสยามไพพลัสนะซึ่งเป็นนาโนสเต็มเซลล์ที่ตัวครูมิ้นเองได้ใช้แล้ว รู้สึกว่ามันดีมากนะคะ เพราะว่าคุณเมยาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่มาเรียน coaching private coaching แล้วคราวเนี้ย ระหว่างที่เราเรียนด้วยกันเนี่ยเขาก็เล่าสรรพคุณของ เขาเรียกว่า นวัตกรรมตัวนี้ให้คุณมิ้นฟัง ฟังแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากอะแล้วทำไมเราต้องเก็บมันไว้ทำไมเราไม่นำสิ่งดีๆแบบเนี้ยส่งต่อให้ผู้คน ก็เลยบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดไปออกบูธที่ไหนนะ ฉันก็จะเอาความรู้ TikTok และก็เรื่องของแพลตฟอร์ม ITS ไปฝากเพื่อนๆชาว ต่างจังหวัดต่างๆ ที่จะให้เราไป ส่วนเมยาก็บอกว่าฉันขอไปเอาสุขภาพดีไปฝากนะคะ สุขภาพของเราที่เอามาฝากเพื่อนๆนั้นอ่ะ มันเป็นแบบไหนเราไปสัมภาษณ์คุณเมยา แล้วก็พี่กุ้งแล้วก็พี่รัฐกันนะมาทีละคนเลยแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ คุณเมยา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเมยานะคะ วันนี้ก็ดีใจค่ะที่มางานสหกรณ์ของจังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้คนนะบอกได้เลยค่ะว่าเยอะมากๆเลยทำให้ตื่นเต้นแต่เราก็มั่นใจค่ะ
เยอะมาก
ในนวัตกรรมของเรานะคะว่าสามารถเข้าได้ทุกคน ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ค่ะ
ๆทุกพื้นที่
เพราะว่าของเราเนี่ยได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะจากต่างประเทศ
ค่ะ มาช่วยใน แล้วก็มาช่วยในเรื่องสุขภาพ
แล้วแก้ปัญหาต้นตอข้างในร่างกายของเราเนี่ยให้กลับมาเป็นปกติแข็งแรงนั่นเองค่ะ เราจะพอได้สัมผัส นวัตกรรมนาโนสเต็มเซลล์ของเรานะคะ เราไม่ต้องกินไม่ต้องทานนะคะ คุณมิ้นขาแค่
ทำยังไงนะคะเนี่ย
ทาค่ะ แล้วก็สูดดม
สูบดมนะ
ร่างกายก็จะแข็งแรงค่ะ
เพื่อนๆเชื่อไหมว่าตอนแรกคุณมิ้นตั้งใจทาเพื่อทำให้หัวเข่าตัวเองหา
ใช่
ยปวดเพราะว่าเป็นมา30
ค่ะ
กว่าปี เป็นนักบาสเกตบอลแล้วหัวเข่าเสื่อมแต่ในจังหวะที่เราทาเนี่ยเขาบอกให้เราสูดดมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วคุณมิ้นก็สูดดมเข้าไปที่สิ่งที่มาแบบไม่คาดคิดอะค่ะ ตื่นเช้ามาจากที่เราแบบเคยขับถ่ายแบบกระปีกระปรอยนะคะ มันมาแบบนี้ค่ะโอ้ทีเดียวมันออกไปหมดเลยนะคะออกไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอย่างเงี้ย ถ้าคนเราขับถ่ายดีเขาบอก5อใช่ไหมคะอแรกคืออารมณ์ดี
ค่ะ
เรามีอยู่แล้วอารมณ์ดี
ค่ะ
อุจจาระดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ค่ะ
อาหารดีอารมณ์ดีอากาศดีใช่ไหมคะ
อาหารดี อากาศดีค่ะ
แล้วก็มากันมาเป็นอุจจาระดี และก็ออกกำลังกายดี เพราะว่าที่นี่เราได้เต้นตลอดเลยนะเพราะงั้นครบไหมคะองค์ประกอบ
ครบมาก
ครบเลย แต่แน่นอนค่ะบางคนอาจจะไม่ได้มีเหมือนเราก็เอาตัวช่วยนะคะ
เออ ค่ะ
เอาตัวช่วยตัวนี้ไปติดไว้เหมือนสายยำเขาเรียกว่าเป็นยาแบบสามัญประจำบ้านอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไว้หลอดนึงเวลามีเลือดออกทำยังไงคะ
สูดดมสูดทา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 ค่ะ
ตรงอ่ะเวลามีเลือดออกทาตรงแผลเลย
เลยค่ะ
แล้วมันทำให้ไม่มีแผลเป็นด้วยนะคะนี่
ค่ะใช่ค่ะ
พิสูจน์กับคุณเมยาเอง
ใช่ค่ะ
ที่นิ้วของเมยานะคะโดนประตูหนีบแล้วเขาก็ทา แบบเป็นตัวอย่างให้เราดูนะแล้วก็รู้สึกว่าโดนแมวกัด
มีโอกาสด้วย
เคยมีแผลแมวกัด2 ครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรกไปหาคุณหมอแล้วโดนฉีดยาสเตียรอยด์เนาะก็จะเป็นแผลแบบ
ค่ะ นูนออกมา
นูนขึ้นมาซึ่งนั่นทิ้งแผลเป็นไว้
ค่ะ ค่ะ
แต่พอครั้งที่2ไม่มีแผลเป็นอันนี้ตรงนี้คือความประทับใจของเมยานะอ่ะเรามาพูดถึงพี่กุ้งกันบ้างว่าพี่กุ้งประทับใจตรงไหนอะไรยังไงวันนี้นะคะ
ไม่รู้ค่ะ เจ้าบ้าน เจ้าบ้านเจ้าบ้าน เต็มที่พูดเลยค่ะ
ใช้นาโนตัวนี้
ใช้นาโนตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้างนะคะ นวัตกรรมตัวนี้
นวัตกรรมนี้ใช้นะไอตอนแรกเลยก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงนะคะพอเรามาทากับตัวเราคือมันหอมอันดับแรกเลยคือหอม พอทาปุ๊บ รู้สึกติดใจ
ติดใจ
มันโล่งมันโล่งมันผ่อนคลายเหมือนเรารีแลกซ์ตัวเราเองโดยอัตโนมัติแต่ว่าเราไม่มีโรคภัยใดๆแต่คนข้างตัว
คนข้างตัวเป็นอะไรคะ
เป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้
โอ้เป็นภูมิแพ้เพื่อนๆ
ไอ
ซึ่งทรมานมากภูมิแพ้
ใช่ ไอจามฝุ่นนี่ไม่ได้เลยแล้วก็
อ๋อ คนที่เรากำลังพูดถึงคือพี่หน่วยใช่ไหมคะ
คือใช่ค่ะพี่หน่วยคนข้างตัวค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เขาส่วนตัวเรื่องนี้อ่ะ
นั่นแหละแล้วก็เวลาเขานอนก็คือเขาจะกรนแล้วก็อ้าปากหายใจเพราะว่าเป็นภูมิแพ้ไงพอเขาทาอย่างที่
เอาเสียงโกรนแล้วก็อ้าปากหายใจ อ๋อ ทาตามจุดชีพจร
ตามจุดที่จรต่างๆปุ๊บตื่นเช้ามาทุกอย่างหายหมดเลยทุเราเบาคายหายเป็นปิดทิ้งเคยจามก็ไม่จามเคยมีน้ำมูกก็ไม่มีนอนก็หุบปากคนก็ไม่มี
คนน้อยลงนะ
ว่าใช่ค่ะเขาก็เลยติดใจ
อ๋อ ติดใจตัวเขาติดใจตัวเราสบายใจเพราะว่าเราไม่ต้องนอนแบบ
ตัวเราสบายใจไม่ต้องนอนฟังเสียงหนวกหู
<laughs> ใครที่เป็นแบบมีสามีหรือมีคนใกล้เคียงของเรานะคะคนที่เรารักที่นอนเคียงข้างอ่ะเป็นอาการเดียวกันก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันมาได้นี่คือความประทับใจส่วนตัวและเห็นบอกว่าเอาไปทำอะไรนะคะ
และ อีกอันนึงก็คือทาหน้า อีกประทับใจหนึ่งก็ผู้หญิงห้ามหยุดสวย
เอามาทาเพราะว่าเป็นตอนนี้นะคะเป็นฝ้าเม็ดใหญ่ๆที่หน้าเดี๋ยวเราจะเป็นพยานกันว่ามันจะหายเมื่อไหร่แต่ว่า
พอดีที่หน้ามีฝ้าใช่ค่ะ มีฝ้า เม็ดใหญ่ๆแล้วก็ข้างๆ จ้าข้างๆตรงนี้ใช่ค่ะ
นี่ใช้มาแค่เดือนกว่ามันถือว่าเห็นผล
จางไปเยอะแล้วค่ะตอนแรกมันดำจนเป็นสีน้ำตาลไหมอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวช่วยกันดูนะคะช่วยกันดูช่วยกันสังเกตเรา
นะ นะ แต่ข้างๆตรงเนี้ยคือหายหมดเลยจุดเดียวตรงนี้
นะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากเขาเรียกว่าเห็นบอกว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่เอา
แปรงฟัน
ทาที่ปากนะเพราะว่า
พอดีมีเลือดออกตามไรฟัน
เขาแบบมีอาจจะมีคนบางคนมาแชร์ประสบการณ์ว่าไปทาในปากแล้วก็เลือดออกตามไรฟันมันหยุดแผลในปากมันหยุดนะและอันนี้มิ้นเองก็จะ
ใช่ ใช่ ไม่เป็นไร
เอาเรื่องนี้นะคะเอาไปทาเหมือนกันเพราะว่าเห็นว่าเอ้ยมันดีนะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่เราจะไป ใช้กับตัวเองนะอีกท่านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเราไม่ใช่ใครนะพี่รักของเรานะแนะนำตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วประทับใจครีมอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ดิฉันสุรภานะคะ ประทับใจตรงที่ว่าเราเป็นกรดไหลย้อนเราจะมีอาการจุกท้อง
อ๋อของพี่เป็นกรดไหลย้อน
ใช่ค่ะตอนนี้จะมีอาการ
อันนี้นึกถึงลูกศิษย์คนหนึ่งเลยค่ะกรดไหลย้อนพูดปั๊บรู้เลย
ค่ะ จะมีอาการจุกท้อง
ค่ะ
จุกจุกมากจุกแบบว่าเหมือนเราไม่อยากหายใจเลยแต่
อ๋อ
พอทาครีมตัวนี้จาก
ทาตรงไหนบ้างคะทาตรงไหน
คุณเมย่า เพื่อนแนะนำก็เลย
ทาบริเวณไหนบ้างคะ
หน้าอกนะคะหน้าอกแล้วก็ใต้ลิ้นปี่
อ๋อหน้าอกกับ
ค่ะจนไปถึง
หน้าท้อง
ท้องทั้งหมดค่ะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราหายลมเยอะมาก มันเหมือนมันขับ แล้วเราต้องกินน้ำมากๆนะคะควบคู่
ก็คือลมของเราอ่ะโดนขับออกไป
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องกินน้ำควบคู่กันไป
อ่า
แล้วมันจะ
ได้ผลที่ดีขึ้น
ได้
อ่า
แบบได้ผลแบบเยอะมาก
อย่างทุกส่วนทุกส่วน
อ่า
ใช่
ตอนนี้ประทับใจมากไหมคะตอนนี้เอาเรื่องนี้คุยกับใครบ้างหรือเปล่า
เออ คุยหลายคนแล้วค่ะแล้วมีคนสนใจ
เอ้ยดีจังเลย
แต่ตอนนี้เราเอาเวลามาออกบูธเพื่อที่จะให้ทุกคน
เดี๋ยวเอาคลิปนี้ให้เขา
ใช่ค่ะ
คลิปนี้เดี๋ยวเราส่งถึงเพื่อนๆของเราทุกคน
ใช่ค่ะ
ที่เรามาพูดตรงนี้เป็นความสัตย์จริงที่เราพูดเองโดยที่
จริงค่ะ
เราไม่ได้ไปเขาเรียกว่า motivate หรือไปพูดอะไรที่ไม่จริง
ค่ะลองใช้ด้วยตัวเอง
จ้ะเรารีวิวจากการใช้จริงและก็นี่คือเขาเรียกว่า
ใช่ใช่
ความคิดเห็นส่วนบุคคล
ใช่ค่ะ
อย่างเราเนี่ยเรารู้สึกเองว่าเราใช้แล้วดีเขาบอกว่าลางเนื้อชอบลางยา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่ายานี้หรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นวัตกรรมตัวนี้จะไปถูกกับทุกคนแต่ในเมื่อพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
ถูกใจและเรารู้สึกว่า
ค่ะ
น่าจะเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้แบ่งปันออกไป
ใช่ค่ะ ค่ะต้องลองด้วยตัวเอง
ค่ะก็ถ้าใครที่คิดว่าเราจะใช้ครีมนาโนสเต็มเซลล์นี้
ค่ะ
ออกไปแบ่งปันเพื่อนหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมให้คุณนะคะทักมาถามกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณ
ค่ะ
ว่ามันมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะที่เอาไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราจะมาใช้จริง
ค่ะ
นะสำหรับวันนี้เรามาที่จังหวัดพิจิตรและก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ